อ๋อ นี่ไง อะไรนริศ
ขออนุญาตนะครับพอดีมี ผู้สนใจที่จะสอบถามเรื่อง ภัยพิบัตินะครับซึ่งเกิดขึ้นเกือบทุกอาทิตย์เลยนะครับ อาทิตย์ที่แล้วก็มีฝน ตก ฝนพายุร้อนและก็ลูกเห็บ อาทิตย์นี้ก็มีนะครับเมื่อ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ก็มี ภัยพิบัติ แล้วก็ส่วนฝุ่นเนี้ยก็ถือว่าเป็นภัยพิบัติ เกือบเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับประเทศไทยขณะนี้เนี่ยภัยพิบัติเรื่องฝุ่น เป็นภัยพิบัติที่ เป็นเรื่องใหญ่ของประเทศที่จำเป็นจะต้อง ร่วมมือกันจากทุกหน่วยงานทุกฝ่ายนะครับ ไม่เพียงแต่หน่วยงานภาครัฐนะครับหน่วยงานภาคเอกชน และวันข้างหน้าผมคิดว่า เราจำเป็นจะต้องใช้เทคโนโลยีใช้เครื่องมือในการเข้ามาแก้ไขปัญหาภัยพิบัติ และก็ การ ก่อสร้างโรงงานอุตสาหกรรม อาจจะต้องมีโซนนิ่งมากกว่านี้ <coughs> ในกรณีเมื่อหลายปีที่แล้วในกรุงปักกิ่งเนี่ย จะมีฝุ่นแบบนี้ครับ มากนะครับ แต่ว่า ปัจจุบันเนี่ยในกรุงปักกิ่งเนี่ยอากาศดีมากเพราะว่าเขาได้ ให้ แหล่งก่อ ฝุ่นละอองแบบนี้ออกนอกปักกิ่งนะครับ ประเทศไทยก็น่าจะจำเป็นนะครับในวันข้างหน้าในการเตรียมการที่จะ ให้แหล่งที่ก่อฝุ่นละอองเนี่ยออกจาก พื้นที่ไปนะครับแต่ว่า อย่างไรก็ตามรัฐบาลยังรับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้อยู่นะครับ โดยเฉพาะ ภัยพิบัติด้านพายุฤดูร้อน ซึ่ง เข้ามาทุกอาทิตย์เนี่ย ทางกระทรวงมหาดไทยได้ให้หน่วยงาน ในความรับผิดชอบ ในพื้นที่เนี่ย คอย ติดตามสถานการณ์และก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยู่นะครับ ส่วนเรื่องภัยพิบัติ ด้านฝุ่นละอองเนี่ยก็กำลัง ดูเรื่องการเตรียมงบประมาณ ในปี หกเจ็ด หกแปด สี่ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะมีเครื่องมือมีเทคโนโลยี ที่ดีกว่านี้และก็มีการเตรียมการที่จะเอาแหล่ง ก่อ ฝุ่นละอองออกจากกรุงเทพมหานครได้ได้และและและหลายเมืองด้วยนะครับหลายเมือง เดิมมันมีอยู่ที่สระบุรีนะครับ แต่ขณะนี้เนี่ยเกือบหลายเมืองแล้วครับในกลุ่มในในประเทศไทยนะครับ แต่รัฐบาลไม่ไม่ไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้นะครับ อากาศร้อนก็ถ้าร้อนมากก็มีภัยพิบัติได้ครับเป็นภัยพิบัติได้หลายประเทศก็ประกาศภัยพิบัตินะครับแต่ว่าขณะนี้ยังไม่ได้ประกาศนะครับ แล้วก็ แล้วก็ ถ้าถ้าเติมอีกนิดก็คือใกล้ช่วง สงกรานต์แล้วนะครับการ เดินทางสัญจรไปมาก็ ก็เราจะมีมาตรการที่จะดูแลเรื่องอุบัติเหตุ เพิ่มมากขึ้นแต่ว่าอาทิตย์หน้าน่าจะมีการพูดเรื่องนี้ครับ
ก็คงไม่ใช่เรื่องสามปอนะคะ เห็นว่าพื้นที่กรุงเทพมหานครนี้มีเรื่องสามปอรวมถึงเรื่องแป้ง
ครับใช่ครับใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับยัง ครับ เราเราจะดูทุกทุก เราจะใช้ทุกมาตรการนะครับที่ที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมีอยู่ เข้าเข้ามาช่วยดูแล
ขบวนมาเป็นขบวน ผ่านหรือเปล่า